สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mazda 121 ทะเบียน 3 ขอไข่ยอยักษ์ 4074 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1993 นะครับ สีไม่สวยนะครับ สีสันมีร่อนแบบตามคลิปที่เห็นนี่เลยนะครับ แต่ตัวถังยังดีนะครับ มีผุบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ขับใช้งานได้ครับ รถภาษีไม่ขาดต่อแอร์เย็นนะครับคันนี้ ภาษีธันวา 66 เลยครับ เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ตัว B5 หัวฉีดด้วยนะครับ ถือว่าได้เครื่องที่แรงเกินตัวเลยครับ พาไปชมดูด้านในนะครับ สีแบบนี้เลยนะครับ ห้ามคาดหวังเรื่องสีนะครับ ดูคลิปดูรูปแล้วถ้ามาติเรื่องสีมาผมตีเลยนะครับ พวงมาลัยคอนโซลแบบนี้นะครับ แผงประตูนะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าใช้ได้นะครับ คู่หลังเป็นมือหมุนนะครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ รถขับใช้งานได้เลยครับ เครื่องยนต์ 1,500 หัวฉีด คุ้มครับคันนี้ ถือว่าได้เครื่องที่ดีเลยครับ ไฟรูปแบตเตอรี่ขึ้นโชว์นะครับ แต่ว่าไดชาร์จทำงานปกตินะครับ เซ็นทรัลล็อกทำงานได้นะครับ แอร์เย็นนะครับ วิทยุมีไฟเข้านะครับ ยังไม่ได้ลองเปิด นาฬิกาเดิมยังเดินได้อยู่นะครับ ลองขับขี่กันดูครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ รถขับได้ปกตินะครับ เลี้ยวซ้ายสุดไม่ดังนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาสุดให้ดูนะครับ เลี้ยวขวาสุดก็ไม่ดังนะครับ สรุปพอขับซ้ายขวาเลี้ยวไม่ดังนะครับ รถขับใช้ได้ปกตินะครับ ช่วงล่างดีเลยนะครับ ถนนที่เห็นนี่คือกำลังทำทางอยู่นะครับ ถือว่านิ่มเลยครับ สามารถขับลูดผิวถนนแบบนี้ได้ดีเลยครับ เบรกใช้ได้ ช่วงล่างใช้ได้นะครับ เอาไปขับใช้งานในเมือง ไปตลาด ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนสบายครับ คันเล็กหาที่จอดง่ายนะครับ แต่ดังนะครับ เพิ่งล้างเมื่อกี้รถเปื้อนแล้วนะครับ เนื่องจากผิวถนนมีการรดน้ำไว้นะครับ แอร์เย็นสบายขับใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Mazda 121 คันนี้ สวัสดีครับ